หลวงพ่อครับคนเราก่อนจะตายเขาบอกว่าจะมีจิตสุดท้ายที่จะไปจุติที่อื่นเนี่ยจิตสุดท้ายนี่คืออะไร
ก่อนจะตอบจิตสุดท้ายคืออะไรขอขยายความนิดนึงนะ
ครับ ฮะ
ในความเป็นมนุษย์เนี่ยมีร่างกายและจิตใจ
ครับ
อยู่ด้วยกันคู่กันจิตแยกจากกายเนี่ย เรียกว่าจุติแปลว่าเคลื่อน
ครับ
ถามว่าอะไรจะเป็นตัวส่งไป
ครับ
ในขณะนั้นน่ะจิต ยึดเหนี่ยวอะไร
อ
ถ้ายึดเหนี่ยวกุศล
ื มครับ
ผูกพันอยู่กับกุศล
ครับ
แม้จะเคยทำบาปมาก่อน
อืม
ก็บาปยังไม่ให้ผลนะ
อืม
จิตดวงนั้นจะส่งผลไปเกิดที่ดีก่อนเลย
นั่นคือเห็นมีหลายคนก็บอกว่าเวลาก่อนจะตายเนี่ยให้มารุมกันสวดอิติปิโสหลวงพ่อ
ถ้าสวดอย่าสวดดัง
อืม
สวดพอได้ยินแล้วสวดเพราะๆคือหูขณะนั้นยังได้ยินอยู่บ้าง
ฮะ
นั้นก็คือให้สวดเพราะๆสวดเบาๆให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ยิน
ครับ อืม
แล้วก็ให้เป็นคำดีๆ
ครับ
อย่าเป็นคำร้องไห้